สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันศุกร์ที่ 17 กันยายน 2564 ตลาดหุ้นสหรัฐในคืนที่ผ่านมาปิดปรับตัวลดลง เนื่องจากการปรับตัวขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ ได้กดดันหุ้นกลุ่มที่อ่อนไหวต่ออัตราดอกเบี้ย แม้จะมีปัจจัยหนุนจากการรายงานยอดค้าปลีกที่แข็งแกร่งของสหรัฐ โดยยอดค้าปลีกในเดือนสิงหาคมออกมาขยายตัวเพิ่มขึ้น 0.7% เมื่อเทียบรายเดือน สวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะปรับตัวลง 0.8% โดยได้รับแรงหนุนจากการใช้จ่ายในช่วงก่อนเปิดเทอมการศึกษาในสหรัฐค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดลดลง 0.18% ดัชนี S&P 500 ปิดลดลง 0.16% และดัชนี NASDAQ ปิดบวกไป 0.13% นอกจากนี้มีการรายงานข้อมูลแรงงานของสหรัฐในคืนที่ผ่านมา คือตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการว่างงานครั้งแรก ออกมาเพิ่มขึ้น 20,000 ราย สู่ระดับ 332,000 รายในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ระดับ 330,000 ราย ขณะที่ผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานต่อเนื่อง ปรับตัวลดลง 187,000 ราย สู่ระดับ 2,660,000 ราย ซึ่งเป็นระดับต่ำที่สุดนับตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2021 ค่ะสำหรับตลาดหุ้นยุโรปในคืนที่ผ่านมา ดัชนีปิดในแดนบวก นำโดยการปรับตัวขึ้นของหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวและเดินทาง หลังจากสายการบินไรอันแอร์ปรับเพิ่มคาดการณ์ภาวะการสัญจรทางอากาศในระยะยาว ซึ่งได้ช่วยชดเชยความกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนค่ะ โดยดัชนียูโรสต็อก 600 ปิดบวกไป 0.44% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดบวกไป 0.59% ดัชนีฟุตซี่100 ตลาดหุ้นลอนดอนปิดบวกไป 0.16% และดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมนีปิดบวกไป 0.23% มาต่อกันที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชีย ที่ส่วนใหญ่ปิดตัวในแดนลบ โดยตลาดหุ้นญี่ปุ่น ดัชนีนิกเกอิปิดลดลง 0.62% ปรับตัวลงติดต่อกันเป็นวันที่ 2 จากแรงขายทำกำไรของนักลงทุน หลังตลาดปรับตัวขึ้นมาได้ดีในช่วงที่ผ่านมา ตลาดหุ้นจีนดัชนี CSI 300 ปรับตัวลง 1.22% จากปัจจัยกดดันเรื่องปัญหาด้านการเงินของบริษัท Evergrande และการเข้ามาจัดระเบียบของทางการจีนในกลุ่มธุรกิจคาสิโนในมาเก๊าค่ะ ขณะที่ดัชนีหังเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปรับตัวลง 1.46% ส่วนตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปรับตัวลง 0.74% จากแรงขายทำกำไรหลังตลาดปรับตัวขึ้นมาติดต่อกันเป็นวันที่ 4 และสำหรับตลาดหุ้นไทย SET Index ของบ้านเรา ปรับตัวขึ้น 0.22% ขณะที่ตลาดยังขาดปัจจัยใหม่ที่จะมาสนับสนุนการลงทุนค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวลง 2.12% เนื่องจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และการปรับตัวขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ WTI ปิดทรงตัวที่ระดับ 72.6 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง แม้ว่าตลาดหุ้นสหรัฐและยุโรปปรับตัวลดลงมาบ้างแล้ว แต่ยังถือว่าอยู่ในระดับสูง ซึ่งอาจจะมีแรงเทขายเพื่อลดความเสี่ยงออกมา ก่อนการประชุมเฟดในวันที่ 21 ถึง 22 กันยายนนี้ โดยคาดว่าหากตลาดปรับตัวลดลงมาประมาณ 3-5% น่าจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อกองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาว เช่น กองทุนเปิด Principal US Equity กองทุนเปิด KTAM European Equity Fund กองทุนเปิด MFC M China Equity และกองทุนเปิด Principal Vietnam Equity ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับทีม Wealth Advisory by CIMB Thai Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ